สวัสดีค่ะ หลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันค่ะ เพื่อที่จะนำข้อคิดปัญหาข้อกฎหมาย รวมถึงเกร็ดความรู้เรื่องกฎหมายต่างๆ มาฝากให้กับทุกท่าน โดยเรามีคณาจารย์ค่ะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะ มารวบรวมความรู้เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านรวมถึงประชาชนสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายในเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามได้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวทิพวรรณ โชคชื่นนะคะ เป็นศิษย์เก่าปริญญาโทคณะนิติศาสตร์ สาขากฎหมายธุรกิจมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ หลายคนคงทราบดีอยู่แล้วว่าเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยมีประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับใหม่เกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งประกาศ ราชกิจจานุเบกษาฉบับดังกล่าว เป็นประกาศเกี่ยวกับเรื่อง บุคคลที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาให้ถือว่าเป็นคู่สมรสนะคะ ภายหลังจากที่ประกาศฉบับดังกล่าวได้ออกมานั้น ทำให้ประชาชนหลายคนตื่นตระหนกกันนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับประกาศฉบับดังกล่าวค่ะ ซึ่งประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับดังกล่าวนั้นมีมาเพื่อปรับเปลี่ยนความหมายของคำว่าคู่สมรสค่ะ ซึ่งคู่สมรสดังกล่าวนั้นหมายถึง คู่สมรสที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ใช้เฉพาะ ในพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามทุจริตแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ ไม่ได้รวมถึงกฎหมายอื่นๆด้วยค่ะ โดยประกาศราชกิจจานุเบกษาดังกล่าวมุ่งเน้นนะคะ ให้สอดคล้องกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ประเทศไทยเราเพิ่งจะประกาศใช้ไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ โดยคำว่าคู่สมรสตามประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับดังกล่าวนั้น ใช้เฉพาะพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเท่านั้นไม่ได้ใช้กับกฎหมายอื่นนะคะ สาเหตุที่ประกาศราชกิจจานุเบกษาได้ออกประกาศมาว่าบุคคลที่อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา โดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสให้ถือว่าเป็นคู่สมรสนั้น ประกาศฉบับดังกล่าว มุ่งเน้นที่จะ ครอบคลุม ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ได้ใช้ช่องว่างทางกฎหมายในการโอนย้ายทรัพย์สินของตัวเองให้แก่คู่สมรสที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสค่ะ ส่วนกฎหมายอื่น เช่นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ก็ยังใช้สิทธิ์ว่าด้วยเรื่องทรัพย์สิน เรื่องการฟ้องค่าทดแทนแห่งการเป็นชู้ หรือสิทธิประโยชน์อื่นๆ ตามกฎหมายอื่นๆเนี่ยยังต้องใช้หลักคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่มีสิทธิ์ ในฐานะคู่สมรสนะคะ ใครที่จะฟ้องชู้ก็ยังต้องจดทะเบียนสมรสค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องกฎหมายนะคะหวังว่าจะเป็นความรู้สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครค่ะที่สนใจและอยากติดตามต่อว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะใครที่สนใจอยากจะศึกษาต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกค่ะสามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมหรือว่าสามารถเดินทางติดต่อได้ด้วยตนเองค่ะที่คณะนิติศาสตร์อาคารหนึ่งชั้นเจ็ดมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ